ครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็น Cony นะครับ mage คนดังนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับในธาตุมืดนะครับเป็นสายว่องไวนะครับที่มี damage จาก skill ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวดีนะครับ แต่ว่านะครับนี่ครับ มีพรสวรรค์นะครับ อันนี้ก็หลายคนนะครับ อาจจะอยากที่จะสุ่มหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัวมันจะมาใหม่นะครับ ก็จะเข้ามานะครับหลังจากนะครับมันจะมีคู่นะครับกาซานะครับ ตอนนี้นะครับเป็นนี่นะครับอีก สอง วันนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นธาตุมืดนะครับ ก็จะมีนะครับตัวนะครับยมทูตแล้วก็จะมี Cony เมดนะครับ มาดูนะครับว่าตัวนะครับ Cony เมดนะครับ เก่งพอที่จะสุ่มไหมนะครับ ตั๋วฟรีเราจะพอไหมนะครับ ที่จะสุ่มหรือว่ามันจะคุ้มค่าไหม ก็ต้องมาดูนะครับว่าตัวนี้มันเก่งได้ขนาดไหนนะครับอันนี้นะครับถ้าอัพศักยภาพนะครับ จะมีแม่นยำเพิ่มอีกนะ ยี่สิบห้า นะครับ มีเรื่องของ damage ต่างๆด้วยนะครับ critical นะครับ แล้วก็เลือดนะครับที่จะเยอะมากๆนะครับ แต่ส่วนมากก็ถ้าอัพแบบเต็มที่ได้ก็ถือว่าอันดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้อัพศักยภาพนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นนะครับ Cony นะครับเก้าดาวนะครับเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ความสามารถก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นสาย damage เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบอ่าอัญเชิญแล้วก็ damage นะครับ ความสามารถแรกนะครับ ยกเลิกอมตะนะครับ ลดอัตราหลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำ damage สามพันสามร้อย นะครับทำให้นะครับคู่ต่อสู้กระเด็นถอยหลังนะครับ เหมือน เหมือน skill แบบนี้นะครับ แล้ว skill ที่สองนะครับก็จะอัญเชิญนะครับเป็นตัวนะครับ Cony นั้นเป็นน้อง mage ออกมานะครับ แล้วน้อง mage นะครับก็ใช้ skill นี้นะครับ ใช้ skill หนึ่งแบบเราได้นะครับ ก็เหมือนอันนี้อัญเชิญมาด้วยใช้ skill ด้วยนะครับ ก็ถือว่านะครับความสามารถต่างๆนะครับ มันจะแรงๆเหมือนกันนะครับ เหมือนใช้ skill สองทีนะครับ เหมือนใช้ skill หนึ่งได้สองที แต่ว่านี่นะครับมีนะครับต้านทานการเพิ่มแร่นะครับ อันนี้นะครับคือไม่มีผลแน่นอนนะครับ การเพิ่มแร่ไม่มีผลนะครับ จะติดแค่นะครับตัวนะครับหยุดเวลานะครับ แค่นั้นนะครับ ความสามารถนะครับขั้นเก้าดาวนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นนะครับสร้างร่างโคลนแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นนะครับเจาะหรือว่าอะไรก็ถือว่าได้นะครับ แต่ว่าร่างโคลนก็ดีนะครับ และนะครับความสามารถเก้าดาวที่ให้มานะครับ อันนี้นะครับมามาก่อนก่อนที่จะมีความสามารถพิเศษแบบพรสวรรค์นะครับ ระหว่างการต่อสู้นะครับมีโอกาสนะครับสูงนะครับที่จะเพิ่มนะครับระยะโจมตีให้ Ranger นะครับที่เรียกมานะครับ ที่เรียกมาอีกนะครับเจ็ดวิเมื่อใช้ทักษะอัญเชิญนะครับ ก็ตัวอัญเชิญเราจะโจมตีได้ดีขึ้นนะครับได้พื้นที่ที่สูงขึ้นนะครับ ก็ เราก็ต้องแข็งแกร่งด้วยนะครับอันนี้นะ พอที่จะยืนได้นะครับแต่ถ้า ถ้าเราทำตรงนี้ได้นะครับเราจะปล่อย skill นะครับแบบหนักหน่วงนะครับอันนี้ก็ได้มานะครับพรสวรรค์ติดมาด้วยแต่ว่า ยังเปิดไม่ได้นะครับ ต้องมาดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับ ความสามารถของตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับก็เอาเอาแบบ แบบตัวเดียวก็ได้นะครับ นี่นะครับ skill นะครับโดน ก็กระเด็นเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าโดนเข้าไปมันก็บางทีมันก็ไม่ไหวนะครับ เอาตัวชนมาหนึ่งตัวนะครับเอาสองตัวก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะอัญเชิญนะครับแล้วตัวอัญเชิญเราก็ออก skill นะครับนี่ครับ อัญเชิญตัวอัญเชิญออก skill นะครับน้อง mage นะครับออก skill นะครับ แต่ว่าน้อง mage นะครับจะมี ออกมาเยอะนะครับเพราะว่า skill นะรีประมาณนะครับสามหรือว่าสี่วินะครับ skill มันเร็วนะครับ อันนี้ก็ เหมือนอาจจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวขอเพิ่มความเร็วนะครับ ถ้าเจอนะครับตัวชนป้องกันให้นะครับ Cony mage ก็ชนกระเด็นได้นะครับจาก skill นะครับนี่ครับ ทำให้กระเด็นนะครับนี่ครับโจมตีเร็วมากนะครับ ถือว่านะครับเป็นเป็นอีกหนึ่ง combo นะครับที่ ดีมากๆนะครับถ้าไม่มีตัวนะครับอ่าตัวสล็อตตัวนี้ก็ปั่นป่วนได้ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปลองใน พี วี พี ให้ดูนะครับว่าการทำงานจะได้ขนาดไหนนะครับ ถ้า พี วี พี นะครับก็ สองตัวนะครับบางทีก็อาจจะไม่ไหวแต่เราก็เพิ่มมาหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาป่วนด้วยไหมป่วนด้วยก็ได้นะครับ เอาแบบนี้นะครับ เอาไปลุย พี วี พี ดูนะครับถ้าใส่บราวล็อกมันจะไม่เห็นเรื่องของ damage นะครับ อันนี้นะครับลุยเลยนะครับแต่ว่าคู่ต่อสู้นะครับ จะนะครับมีตัวบินแต่ว่าเราต้องปิดงานเร็วๆนะครับถ้าปิดไม่ได้นะเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าเราจะแข็งขนาดไหนนะครับ ก็มีนะครับตู้สล็อตนะครับปั่นป่วนให้นะครับ ก็นี่นะครับตัวเราก็ออกออก skill เยอะด้วยนะครับนี่ครับ damage นะครับ damage ส่วนมากถ้าคู่ต่อสู้โดนนะครับคือมาจากน้อง mage นะครับ เพราะว่าตัวนะครับสล็อต ก็ไม่ค่อยมี damage นะครับ นี่นะครับ damage จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ โจมตีเร็วนะครับเป็นตัวตัว mage เล็กๆนะครับ เหมือนออก skill ปกติแล้วก็ออก skill นะครับที่เป็น skill damage ได้ด้วยนะครับ ก็จะถือว่าแรงดีนะครับ อันนี้นะครับก็อยากจะลองนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะไหวนะครับแต่ว่าลองนะครับ ติดหยุดเวลานะครับเรื่องหยุดเวลาเราโดนนะครับ โดนปกตินะครับ แต่นะครับความสามารถเราก็ถือว่าได้นะครับ ปั่นป่วนคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็โดนมาเยอะแล้วก็อมตะไปนะครับ นี่นะครับตัวเราก็ออก skill เยอะนะครับนี่ครับ พอสู้ได้นะครับ เรื่อง damage ไว้ใจได้นะครับ แต่ถ้าปลดล็อกนะครับความสามารถเก้าดาวออกมาอีกไม่ใช่ความสามารถเก้าดาวนะครับปลดล็อกพรสวรรค์นะครับ เราจะแข็งกว่านี้อีกนะครับ ก็สามารถสู้ได้กับหลายๆทีมนะครับแต่มันก็ไม่แน่นะครับว่าจะไหวไหมนะครับเพราะว่า ทุกทีมมันก็แข็งเรามีตัวน้อยนะครับ ห้าตัวนะครับต้องอาศัยตัว mage นะครับ อาศัย damage จาก Cony นะครับ แล้วก็ตัวสล็อตจะ เหมือนตัวป้องกันเราอีกทีนะครับมันก็ สามารถป้องกันได้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามีตัวชนป้องกันให้ดีๆนะครับตัวน้อง mage ก็ เรื่อง damage ก็พอไว้ใจได้นะครับ แต่ว่าปล่อยตัวนะครับจะ ช้ากว่านิดๆนะครับ แต่ความแม่นยำต่างๆถือว่าได้นะครับ แล้วก็ เปิดอมตะนะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนตัวนะครับ คู่ต่อสู้นะครับจะแข็งกว่านะครับ เพราะว่าเรานะครับมี ธาตุมืดนะครับ ยืนในทีมนะครับ แล้วเขานะครับมีตัวบราวล็อกด้วยนะครับ อันนี้จะสู้ลำบากหน่อยนะครับ แต่ก็พอสู้ได้นะครับนี่ครับพอทำให้เขากระเด็นนะครับ จาก skill ต่างๆ เราก็พอมี damage นะครับ เรื่องโจมตีเราก็ทำได้นะครับ แต่น่าจะยืนไม่ไหวนะครับ damage เราน้อยกว่าคู่ต่อสู้นะครับ ถ้า damage น้อยกว่านะครับ เราก็จะ เป็นฝ่ายนะครับที่โดนโจมตีเองนะครับ นี่นะครับ damage มันมีตัวเดียวมันมีน้อยนะครับ แต่ถ้าเอาแบบตัวบราวล็อกมาเราก็ไหวนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวดีมี damage นะครับ เอามาใช้งานก็ถือว่าได้นะครับ ก็ พอเห็นตรงนี้นะครับ ที่จริงไม่ได้สังเกตนะครับ แต่ว่ามีมาเพิ่มแล้วนะครับ ก็ถือว่านะครับ ถ้าอัพมาก็จะเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ผมก็อยากเปิดได้นะ ถ้าเปิดได้นะครับ ก็จะอัพตรงนี้นะครับ เปิดพรสวรรค์นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ